ลาดงัวควายบ้านหันนะครับมื้อนี้ โอ้มันมันอยากมาสวยแหน่จักหน่อย เอ้ย นี่ก็แม่ใหญ่ มาสวย เพิ่นหนีสิเบิดละ ใช่ ไอ้แม่ตัวงามไหม เออนั่นงาม ของผู้ใดนอน เนี่ย โอ้ย ไงก็หมาอยู่เฮียนหน่อยเดียว <laughs> แม่ลูกในไลฟ์เป็นไงครับเนี่ย สิบสี่ห้าร้อย หกสิบห้า
สามเจ็ดร้อยจ้ะต่อรองได้หมื่นสามเจ็ดร้อย ลูกแม่ยังดี ลูกแดงแป๊ด
ตัวนี้ได้หลายปานใดนี่
สิบสามห้าร้อยจ้ะตัวนี้ อันนั้นหกสิบเจ็ดร้อย หกสิบเจ็ดร้อยเจ๊
สี่พันเท่าแล้ว
เป็นไงหกพันกับพันธบาท
แม่นบ่ครับ
จ้ะ เถียงให้ไปว่าหันเนี่ย แต่ว่าลูกจะเอาหกสิบห้าร้อยของขาย
แม่นบ่
จ้ะ
มาตาทางไหนครับมาตาบ้านไหนนี่
มาพ่อนะ สิบสามเจ็ดร้อยมาแต่จิต
ตัวนี้งามอยู่นี่ ฮะ
แม่แดงๆอย่างนี้ลูกมันนะพี่ดีดี
ยังว่าแม่มันใหญ่
เออ
ว่าน่ะ แม่มันสูงท่วมหัวแต่ว่า จ้อยกว่ามันไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์บ่ได้กินเงี้ย งามอยู่ไปดังแข็งไง
โอ้ยหมูก็ไม่ก่อน
หลายปานใดครับเนี่ย
หมื่นสอง
หมื่นสองดิ
เอาไปเยอะ
ตัวนี้หกสิบเจ็ดร้อยลูก
หมื่นสอง สองอยากแน่นโพด
พอได้พอจะให้ก็พ่อ
หมื่นสอง
พ่อ พ่อห้องหมื่นสองนี่ก็
พ่อซื้ออยู่
หืม
พ่อซื้ออยู่กันเฮาเจียงใส่หยาเป็นตะหนาอยู่ว่ะ
อ้วนเนี่ย งามเนี่ยหมื่นสอง
อ่างมันตื่น
โอ้ยจำนี่แล้วเนาะมันบ่บ่ได้มันบ่
กวนบักหำต้นมันตัวใดบ่เลยสิบ่ยี่สิบกว่าพุ่นบ่
หมดแล้ว
ท่านนี้หยัง กำลัง
มันก็ทำนี่
โชบาเล่
ใช่รู้เลยบ่แม่นใช่เลยมัน
บ่ตัวนี้
ก็ได้บ่ตอบกูกูปีกู
ไปไปไปพอต้นกับกับมือเวียดเออไปเลย ตรงนั้นแล้วเจ้าห้องสิบหาเลย มึงแน่ด่านไปงามเนี่ยเออ
ไปเบิดแล้วมา
งวดจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ว่าอยู่บ่ครับพี่ละ
ผู้ใดต้องการรายงานมาเอาเด้อนี่
ว่าจะว่าสอมันจะ
เลี้ยงไว้หน้าบ้านหน้าเฮียนเนาะ
อะไร บ่ว่า
ปลูกใส่หัวใส่สวนไว้ หมื่นสี่ห้าร้อย ลูกก็อ้วนอ้วนหมื่นสี่พันห้าร้อย
พ่อใหญ่จักหลายปานใดครับเนี่ย
สามสิบเจ็ดไอ้
โอ้ว่ามันยี่สิบกว่าว่าแม่นตัวนี้
พอได้สี่หมื่นกว่าได้ป่ะ เวียดนามให้ห้าพัน
แม่นบ่
อยู่บ้านเขาให้หกพันห้า
<laughs>
พอแล้วสิไปขายให้บ้านดีกว่าขายทุนเวียดนาม
โอ้
เขาก็อ่านเนี่ยสองร้อยกว่าโลเนี่ยแดงๆนี่
เออ
อันอื่นบ่อ่าน
สามหมื่นเจ็ดดิ
ครับผม
โอ้
พ่อที่เอา รุ่นนั้นพ่อกับพ่อได้ขาย
ครับครับครับขอบคุณหลาย
ครับผม มาแข็งแข็งก็
หาแล้ว อ่ะกูว่ามันง่วยางมากคน บ่ได้มันโคตรยาง ตื่น มาเป็นง่วงค่ะ
หลายปานใดกว่าคู่นี่
ก็สิบกว่าแล้วครับตัวนั้นเจ็ดพันตัวนี้หกพัน สิบสามคู่นี่ลดได้น้อยหนึ่ง อันนี้ตัวแม่นั่นตัวเถิก
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งตัวละสี่พันเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มันบ่ได้หรอกครับมัน เอามาหลายกว่านั้นอยู่ขายแม่มันออกตัวนี้ตัวนั้นก็ ขายแม่มันออกมันก็ซื้อตัวละนั่นตัวนั้นอยู่ เพราะว่าที่น้ำมันเขาอยู่ตลาด เอามันหูอยู่ดอกว่า
ตัวนี้เท่าไหร่เจ็ดเจ็ดพัน
ครับตัวนี้เจ็ดพันตัวแม่นี่ตัวนี้หกพัน เอาขาตั้งนี่เดี๋ยวไปดอมเอา เป็นได้ก็บ่ขาดไอ้ ว่ามันหน่อยมันถือ ไปก็ว่าไงไปว่าหน่อยไปดอมเอา